ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาเอาใบไม้ลวง ดังสายน้ำที่พัดลิน ไรลวง พาดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมหัวใจของเราฟันฝ่า ความหวังดีที่เธอให้สังคม ครับผมก็วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็พามาดูทุ่งนานะครับอ๋อนู่นยายทำนาตรงนู้นนะครับ ก็บรรยากาศเขียวขจีนะครับ ตรงทุ่งมะทายนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยามไม่มีฝน ลมดีนะครับ จังหวัดจันทบุรีตอนนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ ติดตามผมได้ทาง Facebook นะครับ อาทิตย์รักษา แล้วก็ YouTube ก็มีชื่ออาทิตย์รักษาเหมือนกัน ขอบพระคุณครับผม ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมหัวใจของเราฟันฝ่า